พี่แพรวา หนูขอรบกวนปรึกษาอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ว่าไงคะ
คือพี่บูรพาจริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไงล่ะคะ
จะว่าไงดีล่ะ มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวซะด้วยสิ
ไม่ต้องเล่าลึกก็ได้ค่ะ เอาแค่ที่ผ่านๆมาที่พี่แพรวาเห็นนะคะพี่แพรวา มันสำคัญกับหนูมาก
ก็ถ้าจะให้พูดตรงๆ น่าจะเป็นเสาหลักของบริษัทเลยแหละ ไม่เคยขาดลามาสาย ทำงานก็กลับคนสุดท้ายตลอด ส่วนนิสัยก็ตลกเฮฮาพูดจาไปเรื่อย เหมือนที่หนูเห็นนั่นแหละ แล้วก็พี่แทบไม่เคยเห็นเขาเศร้าหรือโกรธเลยนะ เหมือนเป็นคนที่มีบุคลิกด้านเดียวอะ
ทำไมถึงเป็นเสาหลักได้อะคะ
ก็ในช่วงแรกๆของการเปิดบริษัท มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้บริษัทเสียกำไรแบบมหาศาลมากจนแทบจะต้องปิดตัวลง แต่มีพี่บุรพานี่แหละไปหานายทุนมาจากไหนไม่รู้มาช่วยลงทุนทำให้บริษัทปิดงบขาดดุลไปได้แบบฉิวเฉียด
ในทุนเหรอคะ พี่แพรวาเคยเจอคนคนนั้นไหม
ไม่นะ พี่บูบอกว่าเขาไม่ค่อยอยากออกสื่อเท่าไหร่
แล้วเรื่องความรักหรือคนเก่าๆอะไรงี้พี่แพรวาพอจะรู้ไหมคะ
พี่ไม่เคยเห็นเขาพูดถึงเลยนะ เอาจริงๆ เขาไม่เคยเล่าเรื่องอดีตตัวเองเลยด้วยซ้ำ
แย่ละหนูควรทำยังไงดีอะพี่แพรวา
หมายถึงอะไรเหรอคะ
หนูดันชอบพี่บูรพาจริงๆซะแล้ว